เรื่องของกัญชงกันบ้าง โครงการสวพบประชาชนภาคเหนือครับจัดอบรมและศึกษาดูงานเรื่องการปลูกกัญชง เพื่อสร้างรายได้และทดแทนพืชที่เป็นสาเหตุให้เกิด PM 2.5 ที่จังหวัดพะเยาครับ คุณผู้ชมครับพลเอกสกลสัจจานิตรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนครับได้เปิดการอบรมและการศึกษาดูงานเรื่องการปลูกกัญชง เพื่อสร้างรายได้และทดแทนพืชที่เป็นสาเหตุให้เกิด PM 2.5 รุ่นที่ 2 ณ โรงแรม M2 Hotel Waterside อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เพื่อให้เกษตรกรวิสาหกิจชุมชนได้ทราบถึงหลักการปลูกกัญชงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และได้ผลผลิตที่มีคุณภาพตรงต่อความต้องการของผู้รับซื้อและตลาดของกัญชง อีกทั้งยังทำให้เกิดตลาดรองรับผลผลิต ซึ่งทุกส่วนของพืชกัญชงนะครับทั้งดอกทั้งส่วนประกอบของลำต้นต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ทดแทนการปลูกพืชเศรษฐกิจเดิมที่มีปัญหาด้านราคาและก่อมลภาวะ PM 2.5 ครับ
การจัดอบรมในครั้งนี้มี 2 รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นละ 40 คนค่ะ กระบวนการฝึกอบรมก็จะเป็นการบรรยายในหัวข้อต่างๆ เกี่ยวกับการปลูกกัญชง เพื่อสร้างรายได้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย การเก็บเกี่ยว การเก็บรักษา แนวทางการพัฒนาการปลูกให้เหมาะสมกับท้องถิ่น และการตลาด รวมถึงมีการศึกษาดูงานในแปลงปลูก โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายหน่วยงานนะคะ ซึ่งนอกจากจะได้รับความรู้แล้วยังเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมการอบรมได้ซักถามข้อสงสัยต่างๆ เพื่อเป็นการสำรวจความเป็นไปได้ ที่จะดำเนินกิจการปลูกกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของชุมชนค่ะ ซึ่งตัวแทนเกษตรกรในจังหวัดพะเยานะคะ ก็บอกเลยว่ากัญชงถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ เนื่องจากเป็นพืชที่เสริมรายได้ แล้วก็มีราคาค่อนข้างดี ขณะนี้เองกำลังศึกษาวิธีการปลูก ขั้นตอนการขออนุญาตตามกฎหมายนะคะ รวมไปถึงบางคนก็มีการเตรียมพื้นที่เพาะปลูกเอาไว้แล้วด้วยค่ะ